โอเคครับมาวันนี้เนี่ยเรามาลุยหุ้นฝั่งที่ไม่ใช่ tech กันบ้างนะครับซึ่งหุ้นตัวนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นๆกันบ้างนะครับแล้วตัวผมเองเนี่ยก็เคยทำคลิปหุ้นตัวนี้ไปแล้วเมื่อสักหนึ่ง หนึ่งปีกว่าๆที่แล้วมั้งนะครับเป็นหุ้นตัวแรกๆเลยนะครับก็คือหุ้น O หรือว่าหุ้น Realty Income นะครับ recap ให้ฟังแบบเล่าเป็นนิทานแล้วกันนะในสมัยก่อนนะครับคนไทยเนี่ยจะค่อนข้างฮิตหุ้นปันผลนะครับบางคนบอกเอ้ยพี่ครับก็คือแก๊ง UMax หรือเปล่านะครับแก๊ง UMax เนี่ยก็จะเป็นแก๊งแบบที่จ่ายปันผลรายเดือนรายสัปดาห์โหดๆนะครับจ่ายกันทีนึงเนี่ยปีละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นยุคก่อนนั้นนั้นอีกนะครับตัวเนี้ยจะเป็นหุ้นที่ทำอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะครับแล้วก็จ่ายปันผลให้เราเนี่ยอยู่ที่ประมาณปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับกว่าๆประมาณนี้นะ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ก็แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยคนเทขายหุ้นตัวนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะได้ประมาณนี้แต่ว่าจุดขายของหุ้น O วันนี้เนี่ยจะเป็นการที่เขาสามารถจ่ายปันผลให้กับเราเป็นรายเดือนได้นะครับแล้วก็มีหลายๆคนที่ทำช่อง YouTube เนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นจากการสร้างพอร์ตสายปันผลเนาะหุ้นตัวนี้ก็อาจจะไปเข้าตาหลายๆคนก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมหุ้น O เนี่ยถึงเป็นลูกรักของคนไทยในสมัยก่อนนะครับแต่ว่ายุคสมัยเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเนาะจากหุ้นปันผลมาเป็นฝั่ง UMax นะครับแล้วก็ตอนนี้ส่วนใหญ่อ่ะเราก็จะย้ายมาเป็นหุ้น growth ตัวใหญ่ๆนะครับเช่นพวกเจ็ดนางฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นอ่าสิบนางฟ้านะครับเช่น เอ เอ็ม ดี Palantir อ่า Broadcom นะครับแล้วก็มาเป็นยุคนี้แหละที่จะเป็น คนไทยเนี่ยเน้นซิ่งหุ้นสาย tech ตัวเล็กๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น story ในฝั่งของการลงทุนหุ้นอเมริกาของคนไทยเนาะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมนะครับผมไม่ได้ลงทุนอะไรเกี่ยวกับหุ้น O หรือว่า Realty Income นะครับแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยผมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมน่าจะพูดในเชิงที่ลบๆนิดนึงด้วยกับหุ้นตัวนี้ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยชอบหุ้นสายอสังหาสักเท่าไหร่โดยเฉพาะอสังหาที่อเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยได้ติดตามหุ้นตัวนี้มากนักนะครับแต่ว่าก็เป็นหุ้นที่ผมก็แอบดูข่าวแบบห่างๆละกันเพราะว่าผมเองเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยหุ้นสายอสังหาที่อเมริกาเนี่ยมันน่าจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันมีข่าวปิดสาขาปิดร้านค้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ที่อเมริกาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างฮิตที่จะลงอ่าที่จะซื้อของผ่านอีคอมเมิร์ซผ่านออนไลน์มากกว่านะครับผมก็เลยอ่ะก็อยากรู้เหมือนกันว่าในตัวของเราเองเนี่ยเรามองว่าหุ้นตัวนี้ไม่ดีนะครับแล้วในอนาคตนะครับก็คือปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เนี่ยหุ้นตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าเออทำไมผมถึงอยากที่จะกลับมาอัปเดตหุ้นตัวนี้ดูนะครับแล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะยังมีหุ้นตัวนี้ติดพอร์ตอยู่ก็ลองมาติดตามกันในคลิปนี้ได้นะครับซึ่งก็ recap สั้นๆเกี่ยวกับธุรกิจของ Realty Income นะครับเหมือนเดิมเนาะเขาก็ยังคงเน้นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็มาปล่อยเช่าซึ่งก็จะเน้นอยู่ที่อเมริกาเป็นหลักอยู่ดีนะเข้าใจว่าตอนนี้ยังลงทุนอยู่ที่อเมริกาเนี่ยประมาณสัก แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมี การขยายไปทางฝั่งยุโรปเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ยังอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะยังเน้นฝั่งของพวกร้านค้าขายปลีก grocery อ่าพวกอย่างอย่างเช่นนะครับ เหมือน Lotus Big C บ้านเรานะครับ เหมือนเซเว่นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็จะมีขยายไปธุรกิจใหม่ๆด้วยนะครับ อย่างเช่น Data Center อะไรอย่างนี้เขาก็จะเกาะกระแสไปได้ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นสัดส่วนที่เยอะมาก โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะยังเป็นร้านค้าปลีกที่อเมริกาอยู่นะครับ story ก็คล้ายๆกับเมื่อสัก สอง ปีที่แล้วเลยนะ ซึ่งเราจะมาอัปเดตเป็นหัวข้อที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วกัน อย่างแรกเนี่ยคือเรื่อง ramp up ครับ อ่ะคำว่า ramp นะครับคำว่า ramp up เนี่ยมันจะเหมือนกับการเร่งเครื่องนะครับ เร่งเครื่องทำอะไรสักอย่าง ซึ่งในส่วนของ Realty Income เนี่ยตัวงบการเงินของเขาเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยนะครับอ่ะลองดูจากกล่องนี้ก็ได้ กล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องกระแสเงินสดของ Realty Income นะครับ ซึ่งโอเค ถ้าเกิดว่าเราใช้กล่องกระแสเงินสดเนี่ยมันจะเหมาะกับหุ้นโดยส่วนใหญ่ละกัน แต่ว่าอาจจะถ้าเกิดว่าเราจะเอามาใช้กับพวกหุ้นสายอสังหาเนี่ยมันจะต้องปรับแก้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเพื่อให้ทุกคนเนี่ยคุ้นชินกับ format นี้นะครับ ผมก็จะยังใช้กล่องกระแสเงินสดรูปแบบนี้ไปอยู่ แล้วเดี๋ยวก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าจากกล่องกระแสเงินสดตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า Realty Income นะครับ ช่วงสักปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ หรือแม้แต่ปีนี้ก็ตามนะครับ ก็คืองบล่าสุดของเขาเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ ก็ยังมีการเร่งการลงทุนการซื้อตึกอะไรพวกนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ก็ขัดกับผมที่ผมคิดแล้วถูกไหมครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า เอ้ย ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าเนี่ยที่อเมริกานะครับมันน่าจะไม่ค่อย work แล้วหรือเปล่านะครับ อย่างเนี้ยคุณเห็นข่าวล่าสุดอะอย่างเช่นพี่กันลงทุนกันอย่างเงี้ยเขาไปที่อเมริกาเขาก็ถ่ายคลิปมา มันก็ยังเป็นภาพที่ห้างร้างเนี่ยยังปิดอยู่ถูกไหมครับ ปิดสาขาลงถูกไหมครับ เอ้ยทำไมเรามองว่าสาขาปิดลง แต่ว่า Realty Income เนี่ยถึงยังเร่งการลงทุนในอสังหาอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็แอบที่จะขัดกันใช่ไหมซึ่งทาง Realty Income เนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคเขาเนี่ยก็มีทยอยขายสินทรัพย์เหมือนกันนะครับเขาก็มองเหมือนกันแหละว่ามีบางสินทรัพย์ มีบางตึก มีบางอสังหานะครับที่อาจจะให้ผลตอบแทนได้ที่ไม่ดีเท่าไหร่นะเขาก็ทำการขายตรงนี้ไป แต่เขาก็ยังมองว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็ยังมีที่ที่มันดีอยู่นะครับก็เอาไป reinvest ไปลงทุนที่อื่นแทนนะครับโดยช่วงนี้เขาก็จะเน้นขยายไปทางฝั่งของยุโรปมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเมื่อสัก สองสามปีที่แล้วเนี่ยก็มีการไป เจรจาสัญญาซื้อสินทรัพย์ แล้วก็ปล่อยเช่าให้กับห้างแบบ Sainsbury อะไรพวกนี้ที่ยุโรป แต่ว่าผมเองก็ยังไม่เคยไปเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งในเมื่อผมเองเนี่ยไม่รู้ว่าที่ยุโรปมันดีหรือเปล่านะครับ ผมก็อาจจะต้องมาถามเพื่อนๆตรงนี้แหละที่เคยไปยุโรปนะครับ ก็รบกวนช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันว่า เอ้ย ผมเคยไปอังกฤษมาแล้ว เคยไปยุโรปมาแล้วอะไรเงี้ย ที่นู่นสาขายังเปิดตัวดีอยู่ ยังไม่ได้มีเทรนด์เศรษฐกิจแย่ลงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้สามารถมา confirm กันได้ แต่ว่า ผมเองเนี่ยในฐานะที่ไม่ได้ไปแต่ว่าพอที่จะดูตัวเลขได้เนี่ยเราก็มาดูตัวเลขอื่นๆช่วยเพิ่มเติมแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูงบกำไรขาดทุนของตัว Realty Income นะครับซึ่ง บรรทัดแรกสุดเนี่ยคือบรรทัดรายได้รายได้ของเขาเนาะรายได้หลักๆของ Realty Income เนี่ยหลักๆก็มาจากการเก็บค่าเช่าแน่นอนนะครับซึ่งคุณก็จะเห็นว่าเอ้ย เขาเนี่ยไปลงทุนเยอะแบบเยอะแอบแอบน่ากลัวนิดนึงนะครับคือเยอะก็จริงนะครับแต่ว่ารายได้พวกค่าเช่าพวกนี้มันก็โตขึ้นมาด้วยแบบเยอะมากๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่า ก็โอเคละกันนะครับถือว่าโอเคเนาะก็คือลงทุนไปแล้วสามารถเก็บผลค่าเช่าเก็บผลตอบแทนกลับมาได้ตรงนี้ถือว่าโอเคนะแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังไว้สำหรับตัวของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือว่าธุรกิจอย่าง Realty Income เนี่ยก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่เล่นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากคนที่ทำธุรกิจทั่วไปนะครับคือคนพวกนี้จะชอบการ leverage นะครับการ leverage เนี่ยก็คือเอาง่ายๆเลยคือการไปกู้แบงค์นะครับหรือไม่ก็อาจจะออกหุ้นกู้ whatever มันคือการกู้นะครับกู้ใครสักคนมาเพื่อลงทุนในตึกนะครับแล้วก็เก็บค่าเช่าถ้าเกิดว่าค่าเช่าเนี่ยมันเกินกว่าดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายเกินกว่าดอกเบี้ยบวกเงินต้นอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสการลงทุนที่ดีในมุมมองของคนที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งที่ไทยเองเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะซึ่งทีนี้เราก็เลยต้องมาดูนะครับว่าเอ้ยแล้วที่ Realty Income เนี่ยเขาลงทุนเยอะๆได้ค่าเช่ามาเนี่ยมันพอจ่ายไอตัวดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับอ่ะเราก็ลองมาดูกล่องนี้นะครับกล่องนี้ผมก็จะสรุปค่าใช้จ่ายต่างๆที่ Realty Income เนี่ยจะต้องจ่ายในแต่ละปีไปนะครับซึ่ง คุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยดอกเบี้ยที่ Realty Income จ่ายเนี่ย มันโตขึ้นแบบน่ากลัวมากๆเลยนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้มีตัวเลขในหน้าจอนะเมื่อก่อนเนี่ยน่าจะจ่ายปีหนึ่งประมาณสัก สามสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับตอนนี้ปีหนึ่งประมาณเป็นพันแล้วนะครับจ่ายปีหนึ่งคือดอกเบี้ยขึ้นมาประมาณสักสามเท่าถ้าเราดูแค่ตรงนี้เราอาจจะมองว่าเฮ้ย Realty Income น่าจะแบบแอบอาการหนักนิดนึงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราลองเอาตัวดอกเบี้ยเนี่ยไปเปรียบเทียบกับค่าเช่าที่เขาได้เราก็จะเห็นว่าไอ้ตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ได้เป็นภาระที่เพิ่มขึ้นมาจนเหนื่อยจนมากเกินไปนะครับอย่างเมื่อสัก สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยตัวภาระดอกเบี้ยของ Realty Income เนี่ยจะคิดเป็นประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของค่าเช่านะครับก็คือสมมติว่าวันนี้ผมไปปล่อยเช่าให้กับเซเว่นนะครับได้ค่าเช่ามาหนึ่งล้านบาทนะครับอาจจะเอาไปจ่ายดอกเบี้ยสักแสนสี่นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะแสนสี่แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่แบบโอเค Realty Income เนี่ยเขาเร่งเครื่องนะครับเขา ramp up เร่งเครื่องการลงทุนมากขึ้นมีภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นตอนนี้ดอกเบี้ยเขาก็เพิ่มขึ้นมาจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตัวนี้ก็ลองจับตาดูไว้นิดนึงก็ดีนะครับแต่ว่าณสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่า ยังโอเคอยู่ละกันกับแผนการลงทุนของเขานะครับ อันนี้คือพูดตามตัวเลขนะ ผมไม่ได้อยู่ที่ฝั่งยุโรปยังไม่เคยไปนะครับ ใครที่ไปมาแล้วก็ลอง confirm ให้กันนิดนึงละกันนะ ซึ่งเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยผมบอกไปแล้วเนาะว่าพวกกรอบกล่องการเงินอะไรพวกนี้มันอาจจะใช้ได้กับหุ้นโดยทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในสั่งฝั่งของธุรกิจ REIT หรือว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อยนะครับ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเช่น งบกระแสเงินสดนะครับ เราก็จะดูตัวเลขหลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัว เอฟ ซี เอฟ เอฟ เอ้ย เอฟ ซี เอฟ นะครับ ก็คือ Free Cash Flow นะครับ ดูว่าธุรกิจเนี้ยทำงานไปแล้วเก็บเงินลูกค้าได้จริงไหมนะครับ เก็บเงินลูกค้ามาแล้วจ่ายลงทุนตึกอะไรพวกเนี้ยจ่ายสร้างโรงงานไปแล้วเนี่ยยังเหลือเงินแบบอิสระมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าบริษัทไหนก็ตามเนี่ยที่มีกระแสเงินสดอิสระเยอะๆนะครับ มันหมายความว่าบริษัทนั้นเนี่ยก็มีสุขภาพทางการเงินที่ดี สามารถจ่ายเงินให้กับคู่ค้า จ่ายเงินให้กับพนักงานได้แบบไม่ได้ติดอะไรนะครับ แล้วก็ยังเหลือเงินที่อาจจะเก็บไว้ลงทุนในปีหน้านะครับ หรือว่าเหลือเงินไว้จ่ายปันผลให้เราเพิ่มเติม เหลือเงินไว้จ่ายไปซื้อธุรกิจคนอื่นเข้ามาเพื่อเสริมศักยภาพของธุรกิจตัวเองนะครับ เห็นไหมตัวเลข Free Cash Flow เนี่ยเป็นตัวเลขที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ว่าในมุมของคนที่ลงทุนใน REIT เนี่ยเขาอาจจะชอบอีกตัวเลขหนึ่งมากกว่านะครับ เรียกว่า เอ เอฟ เอฟ โอ นะครับ อ่ะ เอาจริงผมให้เป็นข้อดีข้อสองก็ยังได้นะครับ เอ เอฟ เอฟ โอ นะครับ ตัวนี้มันจะแปลประมาณว่า adjusted fund from operation นะครับ เอาภาษาไทยง่ายๆเลยก็คือเงินที่เหลือจากการทำธุรกิจให้เช่าอะนะครับ เพราะว่าอะไรครับทำไมเขาถึงดูตัวเลขตัวนี้แทน เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณดูแค่กล่องกระแสเงินสดนะอ่ะขึ้นให้ดูอีกรอบก็ได้นะครับ คุณจะเห็นว่านะครับ ไม่ว่าไอ้ Realty Income เนี่ยแม่งจะทำธุรกิจแค่ไหนนะครับ Free Cash Flow มันก็จะติดลบอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเขาลงทุนตึกทีหนึ่งเนี่ยมันมันมันเม็ดเงินเยอะมากนะครับ กว่าที่เขาจะมาเก็บกินค่าเช่าจนกว่าจะคืนทุนตึกได้เนี่ยมันแบบนานมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลข Free Cash Flow เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูแค่เนี้ยแล้วเราตีความว่าเอ้ยมันติดลบทุกปีเลยธุรกิจเนี่ยแย่มาก มันก็อาจจะใจร้ายกับทาง O หรือว่า Realty Income เกินไปหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเขาก็เลยอาจจะดูแค่เฉพาะค่าเช่าที่ได้มาเนี่ยหักกับพวกค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ค่าซ่อมบ้านซ่อมตึก ซึ่ง Realty Income เนี่ยก็ไม่ค่อยมีค่าซ่อมบ้านซ่อมตึกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า Realty Income เนี่ยเขาทำสัญญาประเภทแบบ net lease นะครับ triple net lease ก็คือแบบภาระอะไรก็ผลักให้ผู้เช่าไปจัดการเอาเองละกันนะครับ พวกนี้มันก็จะทำให้ภาระของ Realty Income เนี่ยมันลดลงไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเลข เอ เอฟ เอฟ โอ เนี่ยหรือว่าเงินที่เหลือจากการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าของเขาเนี่ยมันเหลือเยอะๆนะครับ เขาก็จะมีตังมาจ่ายปันผลให้เราได้เยอะตามนะครับแต่ว่าตัวเลขตัวนี้มันก็อาจจะแอบคำนวณยากนิดนึงนะครับ ผมก็โกงนะครับในการที่ไปเอาตัวเลขที่เขาคำนวณมาให้เลยแล้วกันนะ อันนี้ผมขึ้นมาให้นะครับ ซึ่ง ทาง Realty Income เนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าแม่งแอบคำนวณยากนิดนึงบางรายการเนี่ยมันเป็นรายการทางบัญชีที่เราต้องไปถามกับทางบริษัทนะครับเขาก็โชว์เห็นว่าเนี่ยตัวเลขตัวเงินที่เหลือจากการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าของเขาเนี่ยมันก็โตมาเรื่อยๆนะครับจากสมัยก่อนเนี่ยปีหนึ่งได้เหลือประมาณสักพันกว่าล้านนะครับโตมาเป็น สองพัน กว่าล้าน ล่าสุดเนี่ยเป็น สามพัน กว่าล้านจะขึ้นไป สี่พัน กว่าล้านแล้วนะเห็นไหมเนี่ยแหละที่ฉันไปลงทุนเนี่ยไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมเนี่ยมันก็สามารถผลิตเงินสดเหลือๆให้เราได้ดีค่อนข้างพอสมควรนะครับแล้วก็มีเงินสดไปจ่ายปันผลเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะมาสอดคล้องกับการเติบโตของเงินปันผลของ Realty Income นะครับซึ่งก็ยังเติบโตมาอย่างสม่ำเสมอเรื่อยๆเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยผมใช้ตัว InvestingPro เนี่ยสรุปตัวปันผลของ Real อ่าตัวของ Realty Income มาให้นะครับคุณก็จะเห็นว่าเอ้ยปันผลของ Realty Income เนี่ยมันก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเริ่มงงแล้วเอ๊ะต้นคลิปเนี่ยเราเราบอกว่าเราไม่ชอบใช่ไหมไม่ใช่หรอนะครับอ่ะก็จริงๆนะครับคือผมเองก็ไม่ได้ชอบธุรกิจนี้นะครับแต่ว่าเราก็พูดแบบเป็นกลางอยู่แล้วนะครับพูดตามตัวเลขถ้าตัวเลขออกมาดีเราก็พูดตามตรงว่ามันดีนะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองนะครับซึ่งก็ทำให้ภาพรวมของ Realty Income ตอนนี้ยังค่อนข้างดีอยู่นะครับ อ่ะต่อมาข้อที่สามนะครับคือตัวเลขตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าก็คือ occupancy rate หรือว่า occ rate นะครับ อ่ะไอตัวเลขเนี่ยนะครับ occupancy rate เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่โชว์นะครับว่าเฮ้ยแล้วอสังหาริมทรัพย์ที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับที่เราลงทุนมาที่มีอยู่ในมือเนี่ยมันปล่อยเช่าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งโดยปกตินะผมว่าถ้าเรามีอัตราผู้เช่านะครับเกินสัก แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าโอ้ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับแต่ว่า Realty Income เองเนี่ยในอดีตนะครับเป็นหุ้นที่ จัดหาผู้เช่าได้แบบเก่งมากๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยหาได้แบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือคือก็เรียกง่ายว่ามีกี่ตึกก็เต็มหมดนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็ drop ลงมานิดนึงนะครับล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ต่างจากเมื่อแบบปีหรือสองปีที่แล้วที่ผมทำคลิปเลยนะครับในขณะที่ผมก็มองว่าเอ้ยที่อเมริกาเนี่ยมันก็ดูที่จะปิดสาขาเยอะอยู่นะอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ้ยทำไมเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันถึงแบบยังดีอยู่นะครับอันนี้ผมก็อาจจะ มีคำถามนิดนึงในหัวแล้วกันนะเพราะว่าเออถ้าเกิดว่าในภาพของอเมริกาเนี่ยมันคือปิดสาขาลงใช่ไหมโอเคในฝั่งของยุโรปเองเนี่ยเขาอาจจะเคลมว่ามันดีนะครับซึ่งมันก็มันก็อันน่าจะไม่ได้ช่วย occupancy rate ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในฝั่งของยุโรปเองเนี่ยเขามีสินทรัพย์อยู่ที่ยุโรปเนี่ยประมาณแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหลักๆเนี่ยอเมริกาเป็นตัว impact ใหญ่ๆเลยนะครับแต่ว่าโอเคถ้าเกิดว่าเขาประกาศเลขมาตามนี้เนี่ยผมก็เชื่อตามนี้ไปก่อนละกันนะครับแต่ว่าใครที่อยู่อเมริกาเนี่ยก็สามารถ confirm ให้ได้อีกทีนะว่ามันมันเป็นแบบนี้จริงๆไหมนะครับคนเช่ามันเต็มๆแบบนี้เลยหรือเปล่านะครับซึ่ง มีหนึ่งตัวเลขแล้วกันนะครับที่มันสามารถจะ confirm ว่ามันมีคนเช่าจริงๆเนี่ยคือตัวเลขที่ชื่อว่า renewal rate นะครับอ่ะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับไอ้ renewal rate เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่โชว์นะครับว่าคนเช่าเก่าๆนะครับที่แบบสมมติว่าเซเว่นนะครับ Dollar Tree Dollar General Walgreens อะไรพวกเนี้ยนะครับที่เคยเช่ากับ Digital เอ้ยเคยเช่า Realty Income อยู่แล้วเนี่ยนะครับเวลาเขาหมดสัญญาเช่าไปเนี่ยเขาเขาต่อสัญญาไหมนะครับซึ่งตัวเลขที่ทาง O หรือว่า Realty Income โชว์มาเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหแทบจะทุกคนเลยนะครับต่อสัญญาเว้ยโอ้โหอันนี้ผมก็ทึ่งเลยนะว่าแบบเอ้ยสรุปมันปิดสาขาจริงๆหรือเปล่าวะนะครับซึ่งตอนนี้โอก็ทำให้เราเห็นแล้วนะครับว่าเออคนที่เช่าอยู่เนี่ยก็เช่าต่อนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเงื่อนไขสัญญาเช่าของ O เนี่ยมันดีมากก็ได้นะครับหรือว่าทำเลที่ O มีให้เช่าเนี่ยมันดีมากก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าธุรกิจมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ดีอยู่ก็เช่าต่อก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าให้เป็นบวกไปก่อนแล้วกันตัวเลขมันมาอย่างนี้ผมจะฝืนไปมันก็น่าเกลียดไปหน่อยถูกไหมครับก็ให้ตามเนื้อผ้านะครับอันนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเทรนด์นะครับอ่าซึ่งอันนี้ผมไปหามาให้แล้วกันนะครับเมื่อกี้เราก็เริ่มฟังออกแล้วแหละว่าเอ้ยมีส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ฟังข่าวมาเนาะว่าร้านค้าหลายๆเจ้าเนี่ยมันก็ปิดสาขาลงใช่ไหมครับคำถามก็คือแล้ว O เนี่ยมันน่าจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งหลายๆคนเองเนี่ยผมก็ได้ไปพูดคุยผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปของคลิป Realty Income ที่แล้วมานะครับซึ่งหลายๆคนเลยก็บอกว่าเอ้ยพี่ครับตัวของ Realty Income เนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากขนาดนั้นเพราะว่า Realty Income เองเนี่ยเขามีผู้เช่าที่แบบหลากหลายมากนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าก็จริงนะครับเพราะว่าผู้เช่าอันดับหนึ่งของ Realty Income เนี่ยคือ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็คือที่อเมริกาเนาะซึ่ง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเขาเป็นผู้เช่าแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งบริษัทเองนะครับอันนี้คือใหญ่สุดแล้วนะแต่ว่าแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สมมุติวันนี้ เซเว่น อีเลฟเว่น แม่งระเบิดตายห่าไปเลยนะครับ Realty Income เนี่ยก็ยังมีผู้เช่าเหลืออีกตั้ง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ดีมากๆนะครับหรือว่าอย่าง Walmart แล้วกัน Walmart เนี่ยเป็นผู้เช่าที่แบบโอ้โหบิ๊กเบิ้มอยู่แล้วนะครับแต่คิดเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Realty Income ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะคำถามต่อนะครับอันนี้เป็นสไลด์ที่บริษัทจัดทำมาให้ใช่ไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแล้วเทรนด์ของผู้เช่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ลองไปไล่ดูนะครับอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่าเอ้ยมันน่าจะทรงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไปอยู่เนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่นะครับซึ่งมันก็ทรงๆจริงๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เซเว่น อีเลฟเว่น ที่อเมริกานะจากข่าวที่ผมเช็คล่าสุดเนี่ยมันจะออกแนวไปทางแบบ rebalance มากกว่ากันนะครับก็คือแบบว่าไปปิดสาขาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ไปเปิดสาขาใหม่ที่ที่คิดว่ามันน่าจะดีมากขึ้นนะครับหรือว่าไป เปิดร้านอาหารใหม่แทนอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเบอร์รองลงมานะครับอย่างเช่น Walgreens อ่ะ Walgreens อย่างเงี้ยแม่งเจ๊งแน่นอนนะครับคือมันก็ลดสาขาลงไปเรื่อยๆนะครับอ่ะบางเจ้าอย่างเช่น Dollar General นะครับ Dollar General เนี่ยจากดูทรงล่าสุดเนี่ยออกไปแนวทางแบบ rebalance นะครับปรับปรับร้านปิดร้านเก่าเปิดร้านใหม่อ่ะสัญญาณก็ยังพอรับได้อยู่ใช่ไหมครับปิดร้านเก่าเปิดร้านใหม่ก็แปลว่าตัว Realty Income เองเนี่ยก็น่าจะยังมีผู้เช่าอยู่ถูกไหมครับอ่ะก็ร้านค้าน่าจะไม่ได้ลดลงมากใช่ไหมครับหรือว่าอย่างคนผู้เช่าประมาณสักรายที่ห้ารายที่หกนะครับเป็นธุรกิจฟิตเนสนะครับซึ่งคนเนี้ยเขาบอกว่าธุรกิจเขาเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็ plan ที่จะขยายสาขาต่อนะครับคนนี้ก็เลยเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเอ๊ะผมก็เลยลองไล่ดูไปไล่ดูมาเนี่ยหรือว่าสมมุติฐานของเราเนี่ยจะผิดนะครับตอนแรกเนี่ยผมมองว่าเอ้ยโดยรวมเนี่ยทุกคนน่าจะปิดสาขาหมดเลยนะครับแต่พอไปไล่เช็คตอนต้นปีสองห้าหกเก้ามาเนี่ยปรากฏว่ามันก็มีจริงๆนะครับธุรกิจที่ปิดสาขาลงแต่ว่าบางธุรกิจเนี่ยมันก็เหมือนเกิดขึ้นมาแทนที่นะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้ภาพผมที่มอง Realty Income เนี่ยที่รู้สึกว่าแย่มากขนาดนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ พอรับได้อยู่นะตอนนี้ละกันนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นสรุปสถานะคร่าวๆของ Realty Income นะตอนนี้นะส่วนตัวผมก็ให้ตามเนื้อผ้าแล้วกันนะครับเป็นบวกอยู่นะ นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยก็เข้าสู่ประเด็นสำคัญนะครับที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรอกันก็คือเรื่องปันผลนะครับบางคนเนี่ยซื้อ Realty Income ตอนนี้ก็อาจจะเกิดคำถามนะครับว่าเอ้ยแล้วซื้อตอนนี้คุ้มเลยไหมพี่นะครับก็เอาภาพนี้ให้ดูแล้วกันนะครับอันเนี้ยเป็นผลตอบแทนจากเงินปันผลย้อนหลังนะครับที่ อ่า InvestingPro เนี่ยเขาทำมาให้ใครสนใจเนี่ยไปโหลดอ่าไปไปสมัครตัว Pro เนี่ยที่ใต้คลิปได้นะครับซึ่ง ไอตัวเปอร์เซ็นต์ตัวเนี้ยมันจะโชว์ประมาณว่าสมมุติว่าวันนี้คุณซื้อปันผล Realty Income นะครับอาจจะได้ปันผลประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดซื้อมาสิบปีที่แล้วเนี่ยจะได้ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะนะครับมันก็จะมีเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับตามความต้องการตามความฮิตของหุ้น Realty Income ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเปอร์เซ็นต์ปันผลของ Realty Income เนี่ยมันต่ำมากๆนะครับมันก็แปลว่าหุ้นตัวนี้อาจจะแอบแพงนะครับก็แปลว่าคนเนี่ยยอมซื้อหุ้นตัวนี้ในราคาแพงๆก็ได้ได้ปันผลน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามองว่าหุ้นตัวนี้ดีมากนะซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้อยู่ในโซนที่คุ้มค่ามากขนาดนั้นนะครับได้ปันผลประมาณสัก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากกราฟเนี่ยคุณก็จะเห็นเลยว่ามันก็ เป็นค่าทั่วๆไปนะครับไม่ได้ได้เปรียบมากไม่ได้ต่ำมากนะซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมอาจจะว้าวนะครับถ้าเกิดได้ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ถึงจะมองว่าเออเนี่ยเป็นจุดที่ลงทุนใน Realty Income แล้วถึงจะค่อนข้างได้เปรียบ นะครับอ่ะคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้อัปเดตธุรกิจในฝั่งของอเมริกาไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยที่ลงทุนต่อในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็จะมีประสบการณ์ที่ดีนะครับได้ความรู้ไปแล้วก็มีผลตอบแทนที่ดีเฮงๆทุกคนนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ใครที่สนใจลงทุนหุ้นนอกแล้วอยากได้ข้อมูลฝั่งของอเมริกาเยอะเนี่ยก็ลองไปดูได้ที่ InvestingPro ท้ายคลิป นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ